โดยฝั่งฮามาสค่ะ ล่าสุดนี้นะคะเป็นทางเจ้าหน้าที่ระดับสูง บาเซมนาอิมที่ออกมาบอกว่าการตัดสินใจของอิสราเอลทำให้ข้อตกลงหยุดยิงทั้งหมดตกอยู่ในอันตรายอย่างร้ายแรง แล้วก็เรียกร้องให้ประเทศตัวกลางเจรจาโดยเฉพาะสหรัฐกดดันอิสราเอลให้ปล่อยตัวนักโทษค่ะ คำเตือนของกลุ่มฮามาสมีขึ้นนะคะหลังจากที่ฝ่ายอิสราเอลประกาศเลื่อนการปล่อยนักโทษชาวปาเลสไตน์ 620 คนออกไปแบบไม่มีกำหนด และกล่าวหากลุ่มฮามาสว่าละเมิดเงื่อนไขในข้อตกลงอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงจัดพิธีการปล่อยตัวที่ไม่ได้เป็นการให้เกียรติกัน ซึ่งเมื่อวันเสาร์ฮามาสได้ปล่อยตัวประกันอีก 6 คนนะคะที่ยังมีชีวิตอยู่ นี่คือกลุ่มสุดท้ายที่ฮามาสสัญญาว่าจะปล่อยตัวออกมาในช่วงหยุดยิงเฟส 1 ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ 19 มกราคมที่ผ่านมา เพื่อแลกกับนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่อิสราเอลจับตัวไว้ แต่ในเวลาต่อมากลุ่มฮามาสได้เผยแพร่คลิปวิดีโอค่ะ ที่เผยให้เห็นตัวประกันอีก 2 คน นั่งอยู่ในรถดูพิธีปล่อยตัวประกันคนอื่น
The request to come home is coming from the heart.
ก่อนที่ 2 คนนี้
They really want to come home.
จะวิงวอน ขอความช่วยเหลือจากนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลซึ่งเรื่องนี้ทำให้กลุ่มช่วยเหลือครอบครัวตัวประกันและผู้สูญหายในอิสราเอลออกมาประณาม บอกว่านี่เป็นการแสดงความโหดร้าย สำหรับข้อตกลงหยุดยิงเฟสที่ 1 มีกำหนดจะสิ้นสุดลงในวันที่ 1 มีนาคมนะคะ แต่การเจรจาเงื่อนไขต่างๆ ซึ่งจะนำไปสู่การหยุดยิงเฟสที่ 2 และการยุติสงครามอย่างถาวรระหว่างอิสราเอลกับฮามาสยังไม่ได้เริ่ม
This is guy in regular times, and this is the photo from captivity.
ต้นขึ้น เลยค่ะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ส่งรถถังเข้าไปสู่เขตเวสต์แบงก์เป็นครั้งแรกในรอบกว่า 20 ปี ซึ่งนี่คือส่วนหนึ่งของปฏิบัติการทางทหารที่ทำให้ชาวปาเลสไตน์มากกว่า 40,000 คน ถูกขับไล่ออกจากค่ายผู้ลี้ภัยหลายแห่งในพื้นที่ทางตอนเหนือของเวสต์แบงก์ตลอดเดือนที่ผ่านมา โดยกำลังทหารของอิสราเอลจะประจำการอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยในเขตเวสต์แบงก์ตลอดทั้งปีนี้นะคะพร้อมทั้งประกาศขยายปฏิบัติการทางทหาร รวมถึงเรื่องการส่งรถถังเข้าสู่เมืองเจนินด้วย ด้านสหประชาชาติรายงานว่าปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 51 ราย ในจำนวนนี้เป็นเด็ก 7 ราย เป็นทหารอิสราเอลอีก 3 นาย ซึ่งที่เมืองทุนคาเรมและเจนินกองทัพอิสราเอลใช้ระเบิดทำลายบ้านเรือนหลายสิบหลังนะคะ แล้วก็ใช้รถเกลี่ยดิน หรือพื้นยางมะตอยและตัดท่อน้ำเพื่อเปิดเส้นทางใหม่เข้าสู่ค่ายผู้ลี้ภัยที่อาคารปลูกติดกันอย่างแออัดค่ะ